การลบจำนวนเต็มจะกลายเป็นเรื่องง่ายเอามากๆเลยนะครับ หากนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องต่อไปนี้นะครับ 1. จำนวนตรงข้าม 2. การเขียนการลบให้อยู่ในรูปการบวก คลิปต่อไปนี้เป็นการนำเสนอในรูปแบบของ Presentation นะครับ เพื่อต้องการให้นักเรียนเห็นกระบวนการและขั้นตอนการนำเสนอตัวอย่างของการลบจำนวนเต็ม รวมถึงการลบจำนวนเต็มโดยใช้เส้นจำนวนด้วยนะครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้นักเรียนได้เกิดความรู้สึกเชิงจำนวนที่แม่นยำและชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เชิญติดตามชมครับ คณิตศาสตร์น่ารู้สไตล์ครูธนกฤษชาดำเย็น YouTube เพื่อเด็กหลังห้องครับ
สวัสดีครับคณิตศาสตร์น่ารู้สไตล์ครูธนกฤษนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำพวกเราไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการลบจำนวนเต็มนะครับ ซึ่งการลบจำนวนเต็มนะครับ มีความสำคัญไม่น้อยนะครับ นักเรียนต้องตั้งใจศึกษา ซึ่งการลบจำนวนเต็มจากประสบการณ์การสอนที่ผ่านมาจะมีปัญหากับนักเรียนไม่น้อยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องศึกษาทำความเข้าใจให้เกิดความชัดเจนแม่นยำจะได้ไม่สับสนและก็จะเป็นประโยชน์สำหรับการเรียนคณิตศาสตร์ในอนาคตสำหรับการลบจำนวนเต็มนะครับ นักคณิตศาสตร์จะอาศัยการบวกตามข้อตกลงดังนี้นะครับ ตัวตั้งลบตัวลบจะเท่ากับตัวตั้งบวกจำนวนตรงข้ามของตัวลบพูดง่ายๆว่านักคณิตศาสตร์บอกว่าให้เปลี่ยนจากเครื่องหมายลบให้เป็นบวกเสียดูตัวอย่างนะครับ การเปลี่ยนจากการลบให้เป็นการบวกนะครับ3ลบ5นะครับ เราก็เปลี่ยนให้อยู่ในรูปการบวกก็จะได้3บวกด้วยลบ5ตัวตั้งก็คือเลข3ตัวลบก็คือเลข5แล้วก็เปลี่ยนจากลบให้เป็นบวกตัวตั้งเหมือนเดิม เครื่องหมายลบเราก็เปลี่ยนเป็นบวกบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของ5ก็คือลบ5นี่คือเราสามารถเปลี่ยนให้อยู่ในรูปการบวกแบบนี้นะครับ ต่อไป4ลบ20 4ลบ20เราก็เปลี่ยนเป็น4จากลบก็เปลี่ยนเป็นบวก แล้วก็บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของ20ก็คือลบ20นั่นเอง3ลบด้วยลบ2เราก็เปลี่ยน3แล้วก็จากลบก็เปลี่ยนเป็นบวกบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของลบ2ก็คือ2ต่อไปลบ7ลบ3นะครับตัวหน้าลบ7เหมือนเดิมแล้วก็ลบก็เปลี่ยนเป็นบวกบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของ3ก็คือลบ3ลบ5ลบลบ2นะครับลบ5เหมือนเดิมเปลี่ยนจากลบเป็นบวกบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของลบ2ก็คือ2ในกรอบสี่เหลี่ยมตัวอย่างก็คือตัวอย่างการเปลี่ยนจากการลบให้อยู่ในรูปการบวกบวกด้วยจำนวนตรงข้าม เมื่อเราเขียนการลบให้อยู่ในรูปการบวกได้แล้วก็หาผลบวกตามวิธีการบวกจำนวนเต็มนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้าก็ได้อธิบายพวกเราแล้ว โดยสรุปนะครับเมื่อ a และ b แทนจำนวนเต็มใดๆ a ลบ b มีความหมายว่า a บวกด้วยก็คือเปลี่ยนจากลบเป็นบวกบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของ b หรือว่า a ลบ b ก็เท่ากับ a บวกด้วยลบ b นั่นเองบวกด้วยจำนวนตรงข้ามนะครับนี่เป็นความเข้าใจเบื้องต้นนะครับมาดูตัวอย่างเพื่อเป็นความเข้าใจที่ดียิ่งขึ้นนะครับ7ลบด้วย15อันนี้ก็คือการลบวิธีทำหรือว่าวิธีคิดนะครับ7ลบ15เราก็เขียนให้อยู่ในรูปการบวกก็ได้7บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของ15ก็คือลบ15แล้วก็ทำตามหลักเกณฑ์การบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบถ้าสังเกตค่าสมบูรณ์ของ7กับค่าสมบูรณ์ของลบ15ค่าสมบูรณ์ของลบ15มากกว่าการบวกครั้งนี้เครื่องหมายต้องเป็นลบก็คือเขาบอกให้นำค่าสมบูรณ์ที่มากกว่าเป็นตัวตั้งแล้วลบด้วยจำนวนที่มีค่าสมบูรณ์น้อยกว่าผลลัพธ์ที่ได้มีเครื่องหมายตามจำนวนที่มีค่าสมบูรณ์มากกว่าเราก็เอาค่าสมบูรณ์ของลบ15ตั้งแล้วก็ลบด้วยค่าสมบูรณ์ของ7เครื่องหมายก็เป็นลบตามค่าสมบูรณ์ที่มีค่ามากกว่าก็คือ15ค่าสมบูรณ์ของลบ15ก็ได้15ลบด้วยค่าสมบูรณ์ของ7ก็ได้เท่ากับ7ตอบเป็นลบนะครับก็ได้เท่ากับลบ8ครับ15ลบ7ก็เท่ากับลบ8นี่คือการหาผลลบทีนี้เราก็สามารถแสดงได้ด้วยเส้นจำนวนเพื่อให้เราได้เห็นว่าผลลัพธ์เนี่ยมันได้ลบ8จริงๆเริ่มต้นที่0นะครับ7ก็คือไปทางขวา7หน่วยลบ15ก็คือมาทางซ้าย15หน่วยนะครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะครับหรือว่าจะนับครั้งเดียว15หน่วยเลยก็ได้ปลายหัวลูกศรก็จะเท่ากับลบ8เราก็สรุป7ลบ15เท่ากับลบ8เห็นว่าการอธิบายโดยใช้เส้นจำนวนเนี่ยมันจะเกิดความยุ่งยากมากขึ้นเราก็เลยใช้ค่าสมบูรณ์และจำนวนตรงข้ามมาช่วยดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับจงหาผลลบของลบ3ลบ4วิธีคิดลบ3ลบ4เราก็เขียนให้อยู่ในรูปการบวกตัวหน้าเหมือนเดิมลบก็เปลี่ยนเป็นบวกบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของ4ก็คือลบ4เมื่อได้อยู่ในรูปการบวกก็ทำตามหลักเกณฑ์การบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบก็มีหลักเกณฑ์อยู่ว่าให้นำค่าสมบูรณ์มาบวกกันผลลัพธ์ที่ได้มีเครื่องหมายเป็นจำนวนเต็มลบนำค่าสมบูรณ์มาบวกกันแล้วก็ตอบเป็นลบนั่นเองค่าสมบูรณ์ของลบ3ก็ได้3ค่าสมบูรณ์ของลบ4ก็ได้4 3บวก4ก็เท่ากับ7เลยมีค่าเท่ากับลบ7ลองอธิบายโดยใช้เส้นจำนวนลบ3ลบ4นะครับดูว่ามันมีความยุ่งยากระดับไหนนะครับเริ่มต้นที่0ครับลบ3ลบ3ก็ไป ทางด้านซ้ายมือ 3 หน่วยลบ4ก็ไปต่อทางด้านซ้ายมืออีก 4 หน่วยนะครับ 1 2 3 4หรือว่าจะแสดงด้วยการนับทีเดียว 4 หน่วยเลยก็ได้ ปลายหัวลูกศรก็ไปตรงกับลบ7พอดีลบ3ลบ4ก็มีค่าเท่ากับลบ7เพื่อเป็นการยืนยันนะครับว่าการลบโดยใช้ค่าสมบูรณ์และจำนวนตรงข้ามข้างต้นก็ตรงกัน ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ2ลบลบ3ก็เขียนให้อยู่ในรูปการบวกจะได้2ลบก็เปลี่ยนเป็นบวกบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของลบ3ก็คือ3ก็จะได้2บวก3นะครับทำตามหลักเกณฑ์การบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกความจริงเราได้2บวก3เราก็ตอบได้เลยว่าเท่ากับ5เราก็ไม่สับสนแล้วนะครับแต่ว่าถ้าทำตามหลักเกณฑ์ก็บอกให้นำค่าสมบูรณ์มาบวกกันผลลัพธ์ที่ได้มีเครื่องหมายเป็นจำนวนเต็มบวกเราก็นำค่าสมบูรณ์มาบวกกันก็คือได้2บวก3นั่นเองก็เท่ากับ5เราอาจจะลัดขั้นตอนเลยก็ได้ไม่ต้องใส่ค่าสมบูรณ์ก็ได้แต่นี่ครูแสดงให้เห็นพิจารณาโดยใช้เส้นจำนวนดูให้ดีนะครับขั้นตอนนี้เราก็สามารถใช้เส้นจำนวนอธิบายได้ด้วยนะครับแต่ว่ามันก็จะมีความสับสนยุ่งยากเพียงแต่ครูอยากแสดงให้เธอเห็นเพื่อให้เกิดความรู้สึกเชิงจำนวนที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเราต้องเปลี่ยน2ลบลบ3ให้อยู่ในรูปการบวกเสียก่อนก็จะได้เป็น2บวก3เมื่อได้2บวก3เราก็แสดงโดยใช้เส้นจำนวนได้ง่ายขึ้นเริ่มต้นที่0 2ก็ไปทางด้านขวามือ2หน่วยนะครับบวก3ก็ไปทางด้านขวามืออีก3หน่วยนะครับหรือว่าครั้งเดียว3หน่วยเลยก็ได้นะก็ปลายหัวลูกศรก็จะไปตรงกับเลข5เราก็สรุป2ลบลบ3เท่ากับ5นั่นเองตัวอย่างที่4นะครับจงหาผลลบของลบ2ลบลบ6ดูเหมือนจะยากแต่พอลองทำดูนะครับตามวิธีการก็จะไม่ยากอะไรดูต่อนะครับลบ2ลบลบ6ก็เราเขียนให้อยู่ในรูปการบวกให้ได้ก่อนตัวหน้าลบ2เหมือนเดิมเครื่องหมายลบก็เปลี่ยนเป็นบวกบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของลบ6ก็จะได้6ทำตามหลักเกณฑ์การบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบหรือว่าจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวกอันนี้ลบอยู่หน้าก็คือจำนวนเต็มลบบวกกับจำนวนเต็มบวกก็มีหลักเกณฑ์ว่าให้นำค่าสมบูรณ์ที่มากกว่าเป็นตัวตั้งก็ถ้าใส่ค่าสมบูรณ์ของลบ2กับ6ก็ค่าสมบูรณ์ของ6มากกว่าเพราะฉะนั้นเราเอาค่าสมบูรณ์ของ6เป็นตัวตั้งลบด้วยค่าสมบูรณ์ของตัวที่น้อยกว่าก็คือค่าสมบูรณ์ของลบ2เครื่องหมายก็ต้องตามค่าสมบูรณ์ของ6ก็คือเครื่องหมายก็ต้องเป็นบวกเป็นบวกเราไม่ใส่เครื่องหมายอะไรลงไปค่าสมบูรณ์ของ6ก็มีค่าเท่ากับ6ลบด้วยค่าสมบูรณ์ของลบ2ก็เท่ากับ2 6ลบ2ก็เท่ากับ4นะลองพิจารณาโดยใช้เส้นจำนวนก็เปลี่ยนให้อยู่ในรูปการบวกก่อนนะครับก็จะได้ลบ2บวก6นะครับเริ่มต้นที่0ลบ2ก็ไปทางซ้ายมือ2หน่วยบวก6ก็ย้อนมาทางขวามือ6หน่วยนะครับ1 2 3 4 5 6 หรือว่าจากครั้งเดียว 6 หน่วยเลยก็ได้นะครับ ปลายหัวลูกศรก็จะไปสิ้นสุดที่เลข 4 แสดงให้เห็นว่าลบ2ลบลบ6จะมีค่าเท่ากับ 4 ครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างจงแสดงวิธีหาผลลัพธ์ตามข้อตกลงของการลบจำนวนเต็มมาดู 25 ลบด้วยลบ 20 ดูวิธีทำนะครับ เขียนให้อยู่ในรูปการบวก มันเป็นการลบอยู่ เราก็เขียนให้อยู่ในรูปการบวก ก็จะได้ 25 จากลบก็เป็นบวก บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของลบ 20 ก็คือ 20 ถ้าได้ 25 บวก 20 เราอาจจะไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ตอบ 45 ได้เลย แต่ว่านี้ครูจะทำตามหลักเกณฑ์ให้ดูทำตามหลักเกณฑ์การบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวก ก็คือถ้าเป็นบวกทั้งคู่ก็บอกว่าให้นำค่าสมบูรณ์มาบวกกันแล้วตอบเป็นจำนวนเต็มบวก ก็นำค่าสมบูรณ์มาบวกกัน ก็ตอบเป็นจำนวนเต็มบวกนี่ครูแสดงตามหลักของการนำค่าสมบูรณ์มาช่วยก็ตอบสำหรับข้อนี้ง่ายมาก ความจริงเราก็ทำวิธีลัดบรรทัดเดียวก็ได้เลย มาดูข้อถัดไปลบ38ลบด้วยลบ30เราก็เขียนให้อยู่ในรูปการบวกตัวหน้าลบ38เหมือนเดิม เครื่องหมายลบก็เปลี่ยนเป็นบวก บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของลบ30ก็คือ30อยู่ในรูปการบวกแล้วนะครับ ต่อไปก็ทำตามหลักเกณฑ์การบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบ เราก็พิจารณาใส่ค่าสมบูรณ์นะครับ ค่าสมบูรณ์ของลบ38กับค่าสมบูรณ์ของ30ปรากฏว่าค่าสมบูรณ์ของลบ38มากกว่า ก็มีหลักเกณฑ์อยู่ว่านำค่าสมบูรณ์ที่มากกว่าเป็นตัวตั้ง แล้วลบด้วยค่าสมบูรณ์ที่น้อยกว่า เครื่องหมายตามค่าสมบูรณ์ที่มากกว่า ก็คือเครื่องหมายต้องออกมาเป็นลบใส่เครื่องหมายก่อนนะครับ แล้วนำค่าสมบูรณ์ของตัวมากตั้ง ลบด้วยค่าสมบูรณ์ของตัวน้อย ตอบเป็นลบนะครับ ค่าสมบูรณ์ของลบ38ก็ได้38ลบด้วยค่าสมบูรณ์ของ30ก็ได้30 38ลบ30ก็ได้8เลยได้เท่ากับลบ8ก็จะได้คำตอบนะครับ ไม่ยากนะครับ ถ้าเราทำตามขั้นตอนและวิธีการ แต่ถ้าเมื่อเราความชำนิชำนาญแล้วอาจลัดขั้นตอนเลยได้ แต่นี่ครูพยายามแสดงขั้นตอนที่ละเอียดที่สุดให้พวกเราได้ดูนะครับ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับในกรณีที่มากกว่า2ตัวก็สามารถทำได้โดยวิธีทำนะครับ เราก็เขียนให้อยู่ในรูปการบวกดูนะครับ วิธีเขียนให้อยู่ในรูปการบวกลบ20ลบลบ25ลบ15ดูนะ3ตัวเขียนง่ายๆตัวหน้าเหมือนเดิมลบ20ลบก็เปลี่ยนเป็นบวก บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของลบ25ก็คือ25ถัดมาก็ลบก็เราก็เปลี่ยนเป็นบวกกูจะใช้คนละสีกันนะครับ บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของ15ก็คือลบ15บวกคู่แรกโดยทำตามหลักเกณฑ์การบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบ บวกคู่แรกก็คือสีแดงนะครับครูแกล้งทำเป็นสีแดงไว้แล้วนะบวกลบ20กับ 25 ก่อนหลักเกณฑ์ก็มีอยู่ว่าให้นำค่าสมบูรณ์ที่มากกว่าเป็นตัวตั้งนะครับและลบด้วยค่าสมบูรณ์ที่น้อยกว่าเราพิจารณาแล้วก็คือค่าสมบูรณ์ของ 25 มากกว่าเราก็เอาค่าสมบูรณ์ของ 25 เป็นตัวตั้งแล้วลบด้วยค่าสมบูรณ์ของ 20 ก็จะได้ค่าสมบูรณ์ของ 25 เป็นตัวตั้งนะครับลบด้วยค่าสมบูรณ์ของ 20 ผลก็เป็นบวกตามเครื่องหมายก็เป็นบวกตาม 25 ตามเครื่องหมายของค่าสมบูรณ์ที่มากกว่าตัวหลังเราก็ต้องเขียนมาด้วยถ้าไม่เขียนนี่ถือว่าผิดขั้นตอนก็ได้เท่ากับ 5 ก็เอาไปบวกกับลบ15คู่แรกบวกกันเสร็จแล้วพาไปบวกกับลบ15ก็ทำตามหลักเกณฑ์เหมือนเดิมนะครับบวกคู่ที่เหลือโดยทำตามหลักเกณฑ์การบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบเมื่อพิจารณาแล้วนะครับก็ค่าสมบูรณ์ของลบ15มากกว่าค่าสมบูรณ์ของ5เครื่องหมายก็ต้องออกมาเป็นลบเอาค่าสมบูรณ์ของตัวมากตั้งก็คือลบ15ลบด้วยค่าสมบูรณ์ของตัวน้อยก็คือค่าสมบูรณ์ของ5ก็ตอบเป็นลบเขียนลบก่อนก็ได้ค่าสมบูรณ์ของลบ15ก็15ลบด้วยค่าสมบูรณ์ของ5ก็คือ5 15ลบ5ก็ได้เท่ากับ10เลยตอบลบ10นะครับเห็นว่าถ้าเราทำตามขั้นตอนวิธีการไม่ยากสามารถทำได้เมื่อมีความคล่องตัวแล้วหรือว่ามีความเข้าใจที่ชัดเจนแล้วเราจะลัดขั้นตอนไหนก็สามารถทำได้ไม่มีปัญหาสำหรับคลิปวิดีโอการลบจำนวนเต็มก็มาถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับคงจะช่วยให้นักเรียนได้เข้าใจถึงการลบจำนวนเต็มได้มากทีเดียวหากนักเรียนยังสับสนหรือไม่เข้าใจขั้นตอนไหนนะครับก็ย้อนกลับไปดูแล้วก็พยายามทำความเข้าใจครูก็พยายามอธิบายที่ละเอียดทุกขั้นตอนย้ำนะครับการลบจำนวนเต็มเราต้องเขียนให้อยู่ในรูปการบวกก่อนเมื่อเขียนให้อยู่ในรูปการบวกแล้วเราก็ทำตามขั้นตอนของการบวกจำนวนเต็มก็คงจะลาพวกเราเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ